เห็นชีวิตเมื่อครั้งหมอชลอมีอายุ16-17ปีมีพี่ชายอยู่คนหนึ่งส่วนบิดามารดาเป็นชาวรามันมีภูมิลำนาวอยู่ในจังหวัดราชบุรีทำอาชีพขายโอง่งโดยนำโอง่งบรรทุกเรือขึ้นล่องไปขายตามลำน้ำครั้งนั้นมีเพื่อนของพี่ชาย ได้มาชักชวนให้หมอชลอเข้าพวกไปปล้นหมู่บ้านม่องไร่ใกล้น้ำตกเอราวันเขตจังหวัดกาญจนบุรีชีวิตของคนวัยรุ่นเมื่อถูกชักจูงไปในทางที่ชั่วก็เห็นเป็นของสนุกตื่นเต้นขาดสติยับยั้งชั่งใจจึงตกลงร่วมไปปล้นกับพวกเขาถึงเวลานัด ก็ไปกับพี่ชายพร้อมด้วยอาวุธปืนเมื่อถึงบ้านหลังหนึ่งปลายหมู่บ้านอยู่โดดเดี่ยวก็จู่โจมเข้าไปไม่ทันให้เจ้าของบ้านรู้ตัวเมื่อชายเจ้าของบ้านตกใจเห็นการบุกเข้าไปในบ้านก็นึกรู้ทันทีว่าถูกปลน้นพี่ชายหมอชะลอเอาปืนยิงชายเจ้าของบ้านที่เป็นเจ้าทรัพย์ลมฟุบลง เพื่อนของพี่ชายทำหน้าที่ออกคำสั่งให้หมอชะลอค่าหญิงที่เป็นเมียเจ้าของบ้านซึ่งกำลังนอนอยู่บนกระดานไฟพอเพิ่งคลอดลูกใหม่ๆหญิงนั้นตกใจเราเรียกให้คนมาช่วยจนเสียงหลงหมอชะลอได้ฆ่าผู้หญิงคนนั้นตายและโยนเด็กที่คลอดใหม่ๆลงในกองไฟทั้งเบาะเผาทั้งเป็นซึ่งหมอชะลอ ทำได้อย่างเลือดเย็นขาดความเมตตาขาดความเกรงกลัวต่อบาปไม่คิดสงสารสังเวชมีจิตใจโหดเหี้ยมไม่สะทกสะท้านกลับเห็นเป็นของธรรมดาได้ทำตามคำสั่งของหัวหน้าซึ่งเป็นเพื่อนของพี่ชายด้วยความเต็มใจส่วนเพื่อนของพี่ชายเก็บทรัพย์สินเงินทองเท่าที่คนได้เสร็จแล้วจุดไฟเผาบ้าน แล้วต่างพากันรีบหนีเพราะเกรงกลัวชาวบ้านจะพากันมาช่วยเมื่อกลับถึงบ้านก็ช่วยกันปิดเรื่องปล้นไม่ให้พ่อแม่รู้ครั้นต่อมาเมื่อหมอชะลอกับพ่อแม่ร้องเรือนำโอง่งบรรทุกไปขายตามเคยหมอชะลอกำลังถอเรือขายโอง่งก็หน้ามืดตกลงไปในน้ำถึงแก่ความตาย นี้เป็นกรรมในอดีตชาติซึ่งได้เกิดนิมิตขึ้นในขณะที่ทำกรรมฐานหมอชะลอได้เล่าให้อัตมาฟังอย่างถี่ถ้วนอัตมาพิเคราะห์ดูก็รู้ว่าอาดีตกรรมนั้นหนักหนามากและคงตามสนองในอนาคตแม้ในปัจจุบันจะปฏิบัติธรรมเพียงใดก็ไม่สามารถจะหนีกรรมในอดีตได้ อัตมาบอกหมอชะลอให้ลืมเรื่องนิมิตเสียอย่านำมาคิดเป็นอารมณ์ภาพที่เห็นนั้นทำให้ใจไม่ปกติบอกให้ทิ้งซะเสร็จแล้วทำสมาธิปฏิบัติกรรมฐานใหม่อย่านึกถึงภาพในอดีตอีกต่อไปแม้หมอชะลอจะพยายามนั่งใหม่แต่ภาพนิมิตเดิมๆซ้ำๆก็เกิดขึ้นอีกหมอชะลอมาเล่าให้อัตมาฟัง อาตมาได้ต่ปลอบใจบอกให้ลืมเสียอย่าได้นึกถึงอีกและพยายามทำมุญกรวดน้ำให้เจ้ากรรมในเวรข้อสำคัญให้พยายามสร้างบุญแผ่อุทิศกุศลให้มากขึ้นเรื่องนี้อาตมาได้บันทึกไว้เมื่อวันที่8กรกฎาคมพุทธศักราช2489 เพื่อตรวจสอบเหตุการณ์วันข้างหน้าว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับหมอชะลอบ้างแต่ยังไม่ทันทำอะไรเพราะบังเอิญนายเจริญเกิดสุวรรณซึ่งเป็นพี่ชายของหมอมีภูมิลำนาวอยู่จังหวัดอยุธยาได้เดินทางมาหาและได้ชักชวนให้หมอชะลอร่วมหุ้นคาไม้ไผ่ที่จังหวัดกาญจนบุรี เวลานั้นไม้ไผ่กำลังเป็นสินค้าขายที่ส่งออกต่างประเทศมากผู้ค้าไม้ไผ่มีกำไรดีมีผู้ร่ำรวยไปตามๆกันเพราะลงทุนน้อยได้กำไรมากหมอชะลอมองเห็นทางที่จะร่ำรวยเหมือนผู้อื่นอยากเป็นเศรษฐียามมนุษย์ปุถุชนทั่วไปมองเห็นแต่ทางได้เงินอยู่ข้างหน้ามองอย่างตื่นเต้นสนใจมาก หมอชะลอได้มหาอาตมาเพื่อปรึกษาขอความเห็นในเรื่องนี้อยากจะอบพยพครอบครัวไปอยู่ที่กาญจนบุรีเพื่อสะดวกไม่ต้องห่วงหน้าพวงหลังไม่ต้องขึ้นขึ้นล่องล่องเป็นภาระทำให้เสียเวลาทำมาหากินอาตมาถามถึงตำบลที่จะไปตั้งครอบครัวหมอชะลอบอกว่าพี่ชายจะให้ไปอยู่ที่ตำบลม่องไร่ เมืองกาญจนบุรีเมื่ออาตมาได้ยินก็เศร้าไม่สบายใจได้พิจารณาเห็นว่าหากจะยับยั้งขัดขวางห้ามหมอชะลอก็คงไม่สำเร็จเพราะตอนนี้จิตใจของหมอตื่นเต้นมองเห็นความเป็นเศรษฐีอยู่ข้างหน้าหายใจเป็นไม้ไผ่อยู่แล้วเหมือนน้ำที่กำลังไหลเชี่ยวไม่มีอะไรขวางได้ แม้จะเกรงใจอาตมาอยู่บ้างแต่ก็ยากที่จะทำสาเร็จได้เพราะเป็นอกุศลกรรมจึงเกิดความโลภอาตมาจะเตือนนึกถึงอดีตชาติที่เข็นทางนิมิตก็ไม่ได้เพราะอาตมาได้สอนให้ลืมเรื่องอดีตชาติที่เคยมองเห็นในนิมิตอย่าได้นึกถึงอีกต่อไปขอให้เพียงสร้างบุญสร้างกุศลให้มากเท่านั้น เมื่ออาตมาพิจารณาดูจึงเห็นว่าการไปครั้งแรกไม่ควรนำครอบครัวไปเพราะเรายังไม่รู้ความเป็นอยู่ทางนู้นจะเป็นอย่างไรควรไปคนเดียวก่อนเมื่อไปได้เห็นได้ประโยชน์เพียงพอแล้วก็หาที่ทางเอาไว้ก่อนเมื่ออพยพไปก็จะไม่ลำบากไม่ยุ่งยาก หากไปเห็นการคาไม้ไผ่ไม่เกิดผลดีตามที่เข้าใจก็กลับมาอยู่ที่อำเภอพรมอย่างเดิมจะได้ไม่ต้องลำบากหมอชะลอได้ตกลงตามที่อาตมาให้ความเห็นจากนั้นหมอชะลอได้เดินทางพร้อมกับพี่ชายไปทำการคาไม้ไผ่ที่กาญจนบุรี อาตมาอดที่จะเป็นห่วงไม่ได้คอยฟังข่าวอยู่เสมอว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นแต่ก็ยังไม่มีข่าวอะไรคืบหน้าหลังจากหมอชะลอออกจากบ้านออกจากอำเภอพรมเวลาผ่านไปได้หนึ่งปีหมอชะลอกลับมาบ้านมาเยี่ยมครอบครัวและได้กลับมาเยี่ยมที่วัดอาตมาได้ถามถึงกิจการไม้ไผ่หมอชะลอเล่าว่า การค้าขายไม้ไผ่ได้ผลประโยชน์ได้กำไรดีมากเพียงปีเดียวเห็นหน้าเห็นหลังได้จับจองที่ดินอยู่ในป่าลึกได้ปลูกกระต๊อบในพื้นที่จับจองบ้านมองไร่ตําบลท่ากระดานแถวถิ่นน้ำตกเอราวันกิ่งอำเภอศรีสวัสดิ์เขตกาญจนบุรี มาคราวนี้ตั้งใจจะรับครอบครัวไปอยู่รวมกันจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะนำไม้ไผ่ล่องแพไปขายตามลำน้ำแควไปขายส่งที่เมืองกาญจนบุรีทั้งปลูกบ้านไว้สำหรับครอบครัวแล้วกว้างขวางสบายอัตมารับฟังด้วยความสงบพูดให้กํำลังใจว่าหากไปหายกินได้รับความเจริญก้าวหน้าอัตมาก็ยินดีด้วย แต่ในใจนั้นรู้สึกสังหอนชอบกลก็ได้แต่เตือนให้ระวังเคราะห์กรรมอย่าทิ้งทางพระหนักจะเป็นเบาและได้ชี้เหตุผลชี้กฎแห่งกรรมพูดให้ฟังแต่รู้สึกหมอชะลอเปลี่ยนแปลงลงไปมากให้พูดว่าเมื่อคราวแล้วอยู่ที่ไหนก็ตายทุกที่ทุกคนหนีไม่พ้นความตายแต่ก็ดีใจที่สร้างกุศลไว้มากแล้ว อาตมารู้สึกว่าไม่สามารถจะยับยั้งกลับมาสู่ปกติเดิมได้เห็นจะเป็นเพราะกรรมเวรน,นำไปเมื่อได้สนทนาพอสมควรแล้วหมอชะ,ะลอจึงได้อำลาจากไปและได้อพยพครอบครัวและหลานอีกสองคนคือนางอุไลนายเชเวงเชื้อสีแก้วซึ่งขอติดตามไปประกอบอาชีพที่กาญจนบุรีด้วย ทั้งหมอชะลอกำลังตื่นเต้นมองเห็นความมั่งคั่งมีความล่วงหน้าในอนาคตอาตมาได้แต่เตือนว่าอย่าทิ้งทางพระเท่านั้นเวลาผ่านไปสี่ปียังไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอาตมาสนใจในครอบครัวนี้มากเพราะเหตุการณ์ในอดีตชาติ เมื่อเวลาทำสมาธินางวิปัสสนานั้นเป็นกรรมที่หนักมากยังมองไม่เห็นทางที่จะแบ่งเบาลงได้นอกจากการปฏิบัติธรรมแล้วอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมในเวรเพื่อขอโอโหสิกรรมคงเบาลงได้บ้างแต่พออาตมาทราบว่าไปอยู่ที่กาญจนบ,บรุรีหมอชะลอไม่มีเวลานั่งกรรมฐานไม่มีเวลาทำบุญ มัวแต่คิดถึงการหาเงินอัตมาก็เศร้าใจเพียงแต่คอยฟังข่าวจากนั้นต่อมาอัตมาได้ทราบข่าวร้ายแรงที่เกิดขึ้นซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสลดใจข่าวนี้จากญาติภรรยาของหมอชลอซึ่งไปมาหาสู่เล่าให้อัตมาฟังในที่สุดกำหนัก ในอดีตชาติของหมอชะลอได้ตามทันมาสนองแล้วเรื่องมีอยู่ว่าวันนั้นหมอชะลอได้เดินทางเข้าไปในกานาบุรีพร้อมด้วยบุตรและภรรยาทางบ้านเหลือแต่พี่ชายคนเดียวเมื่อกลับมาถึงบ้านก็ได้ทราบข่าวว่าบ้านถูกปลน้น ส่วนพี่ชายถูกพวกปล้นยิงสิ้นใจตายคาบ้านแล้วพวกปล้นก็กวาดทรัพย์สินเงินทองไปหมดเมื่อหมอชะลอพร้อมบุตรภรรยาทราบข่าวกลับถึงบ้านเห็นเหตุการณ์ร้ายแรงก็ตกใจสิ้นสติหมอชะลอรีบเดินทางไปกับเจ้าหน้าที่แจ้งให้ทราบและให้มาชนะสุดศพพี่ชายแต่เจ้าหน้าที่มาล่าช้าปล่อยให้ศพ ขึ้นอืดเสียแล้วต่อมามีชายลึกลับมาบอกหมอชะลอแกมขู่ว่าให้รีบอบพยพครอบครัวออกจากตำบลน,นี้ไปมิฉะนั้นจะตายอย่างพี่ชายหมอชะลอไม่ชอบให้คนมาขู่มีความหยิ่งในศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายธรรมดาคนเราส่วนมากไม่ชอบให้ใครมาขู่ ยิ่งเอาอำนาจมืดเอาความชั่วมคมขมขู่แม้จะรู้ว่าสู้ไม่ได้ความโกรธความแค้นความเจ็บใจความพยาบาททำให้ขาดสติเกิดความประมาทไม่คิดหน้าคิดหลังยิ่งพี่ชายถูกฆ่าตายสดๆร้อนๆเห็นเช่นนี้ก็ยิ่งเจ็บแค้นคิดแล้วว่า ต้องมายิงกันพักหนึ่งจนกว่าจะรู้ว่าใครเป็นศพไปฉะนั้นความโกรธแค้นเจ็บใจเป็นพลังทำให้หมอชะลอไม่ยอมหนีไม่ยอมกลัวคำคููไม่ยอมไปจากถิ่นที่ได้ทำประโยชน์เป็นเงินเป็นทองขึ้นมาแล้วทั้งคอยระวังตัวไม่ประมาทซ้อมยิงปืนให้แม่นยำอยู่เสมอทั้งปืนสั้นและปืนยาว และตลอดเวลาอยู่ในบ้านปืนไม่ยอมให้ห่างตัวขึ้นลำกล้องอยู่เสมอเมื่อฉุกเฉินหยิบ่วยได้ใช้ยิงได้ทันทีเตรียมพร้อมเพื่อต่อสู้อย่างลูกผู้ชายเมื่อเข้าที่ขับขันก็ได้สตินึกถึงคำเตือนของท่านพระครูขึ้นมาได้จึงสั่งหลานเอาไว้ว่าหากตนได้ประสบชะตากรรมสิ้นบุญไปแล้ว ขอให้ช่วยดูแลบ้านช่องต่อไปด้วยหลังจากพี่ชายถูกยิงตายผ่านไปเพียง15วันวันนั้นเป็นเวลากลางวันเสียงเรือหางยาวมาจอดอยู่ที่ท่าน้ำแล้วตะโกนร้องเรียกชื่อหมอชลอที่ท่าน้ำฝ่ายนางทองใบภรรยาได้ลงเรือนไปรับแขกที่ท่าน้ำเห็นคนในเรือประมาณ15คน แต่งเครื่องแบบสีกากีมีปืนพร้อมคล้ายตำรวจร้องตะโกนถามว่าหมอชะลออยู่ไหมมีเรื่องจะพบด่วนให้ลงมาที่ท่าน้ำนางทองใบรีบขึ้นบนเรือนบอกหมอว่าเจ้าหน้าที่ขอพบตัวด่วนหมอชะลอนึกว่าเป็นเจ้าหน้าที่มาสอบสวนเรื่องพี่ชายถูกปล้นจึงเดินลงบันไดไปที่ท่าน้ำ ส่วนภรรยายืนเมาอยู่บนตลิ่งสูงชันเห็นเขายืนพูดกันไม่ได้ยินว่าเขาพูดเรื่องอะไรเพราะอยู่ไกลครูหนึ่งเห็นหมอชะลอหันหลังกําลังจะเดินขึ้นกลับบ้านทันใดนั้นคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มยกปืนขึ้นจ่อยิงไทยทอยหมอชะลอไม่ทันรู้ตัวจึงไม่ได้ระวงัง พอสิ้นเสียงปืนก็ลมกลิ้งตกน้ำขาดใจตายทันทีภรรยาของหมอมองเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตกใจสิ้นสติเป็นลมส่วนพวกคนร้ายที่ปลอมเป็นตำรวจหลังจากยิงหมอชะลอตกน้ำแล้วเมื่อแน่ใจว่าตายแล้วก็เล่งเครื่องเล่งเรือหางยาวหลบหนีออกไปเหตุเกิดเมื่อ วันที่4กันยายนพุทธศักราช2504ส,ส่วนนางทองใบพอฟื้นได้สติก็ร้องไห้โฮคลายคนบ้าวิ่งไปที่ท่าน้ำลงไปประคองสามีที่รักเมื่อรู้ว่าสามีสุดที่รักหมดลมไม่มีโอกาสได้สั่งเสียบุตรภรรยานางก็กอดศพหัวร่ำไร รำให้สะอื้นแทบจะขาดใจตา,ตายตามสามีครันจะอุ้มศพสามีขึ้นจากน้ำก็อุ้มไม่ไหวพวกคนงานก็ยังอยู่ในป่าเหลือแต่ลูกซึ่งยังช่วยอะไรไม่ได้จำต้องหาเชือกมาผูกศพเอาไว้เพราะเกรงว่าเมื่อน้ำขึ้นศพจะลอยไปไกลหรือจมหายออกไปจากท่าน้ำก็จะลำบาก รีบไปแจ้งความให้ทางบ้านเมืองรีบมาชนะสูตรศพตามระเบียบนางทองใบนั้นครั้นสามีที่รักได้สิ้นบุญไปแล้วทั้งต้องสูญเสียพี่ชายของสามีทั้งตัวก็เป็นหญิงทำอะไรไม่ถูกมีแต่ความหวาดกลัวและเศร้าโศกเสียใจยิ่งตัวเองสามีต้องตายอย่างสดดร้อน ตัวมีความว้าเวยังไม่เคยประสบกรรมหนักเช่นนี้มาก่อนจึงไม่สามารถจะอยู่ในนี้ต่อไปได้จึงตัดสินใจนำศพสามีพร้อมด้วยพี่ชายจัดการเผาตามีตาเกิดให้เสร็จสิ้นไปทำโดยเร็วที่สุดในเขตที่กลางลานบ้านมีเจ้าหน้าที่มารับรู้ในการเผาครั้งนี้ด้วยเมื่อเสร็จแล้วก็รีบจัดแจง เก็บกระดูกห่อผ้าขาวไว้แล้วไม่ได้รอช้ารีบเก็บเข้าวของที่มีอยู่นำติดตัวไปพาลูกๆล,ลงแพแล้วรีบล่องแพไปตามลำน้ำเพื่อกลับภูมิลำเนาเดิมแต่เคราะห์กรรมไม่ได้สิ้นสุดเพียงลงเท่านี้ได้ติดตามสนองครอบครัวของหมอชลอต่อไป การล่องแพนั้นเป็นการเสี่ยงอันตรายมากหากไม่ชำนาญการอาจชนหินแก่งได้อาจทำให้แพแตกได้แพของนางทองใบภรรยาของหมอชะลอก็เช่นกันคนถ่อแพคงไม่ชำนาญจึงเกิดไปกระทบกับโขดหินใต้น้ำพวกเด็กๆต้องลอยคอกันอยู่ในน้ำ แต่เคราะห์ดีมีชาวบ้านช่วยไว้ทันจึงไม่มีใครเป็นอันตรายต่อชีวิตเพราะพาเข้าฝั่งได้เคราะกรรมมิได้หยุดยั้งได้ติดตามซ้ำเติมบุตรภรรยาของหมอชะลอกว่าจะแก้ปัญหาการเดินทางกว่าจะกลับมาถึงภูมิลำเนาเดิมบ้านบ้างสำโรงอำเภอพรมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีก็ได้รับความลำบากยากแค้น เลือดตาแทบกระเด็นเป็นเรื่องเศร้าน่าสลดใจเท่าที่เคยได้ยินมาเมื่อมาถึงบ้านบางสำโรงแล้วญาติพี่น้องก็พากันมาเยี่ยมมาแสดงความเสียใจในการตายของหมอชะลอในการเดินทางที่ต้องผจญชีวิตแม่แม่ลูกลูกพวกพี่น้องได้พร้อมใจกำหนดวันจัดงานทำบุญกระดูก เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับหมอชลอและพี่ชายเจ้าภาพได้มานิมนต์อัตมาให้ร่วมในงานนี้แต่บังเอิญอัตมารับนิมนต์ที่อื่นไว้ก่อนจึงไม่ได้ไปร่วมงานเพื่อให้ญาติโยมทั้งหลายได้ทราบถึงกรรมในอดีตชาตินั้นมีจริงสามารถจะกลับมาสนองเราในชาตินี้ไม่มีปัญหาข้อความใดๆสงสัยอีก หลังจากวันที่อาตมาไปเทศก่อนวันงานนั้นมีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคุ้นเคยได้สักถามถึงสาเหตุการตายของหมอชะลอทำให้นางทองใบระลึกถึงสามีคู่ชีวิตที่ต้องมาตายอย่างอนาถอเนจใจก็เริ่มร้องไห้สะอึกสะอื้นปริ่มว่าชีวิตจะจากร่างตามสามีไปผู้คนที่ได้ยินต่างก็พลอยเศร้าโศกเสียใจไปด้วย ต่างเห็นใจนางทองใบที่รักสามีอย่างสุดซึ้งเล่าไปร้องไห้ไปท่ามกลางหมู่ญาติพี่น้องซึ่งบางคนไม่สามารถจะกลั้นน้ำตาได้ก็พลอยร้องไห้ไปด้วยความเศร้าเสียใจหนักทำให้นางทองใบสลบแน่นิ่งหมู่ญาติพี่น้องต้องช่วยกันแก้ไขทำให้รู้ตัวขึ้นมาได้ นางทองใบไม่ได้สั่งความเศร้าโศกยิ่งนึกถึงความเสียใจร้องให้รำพันถึงความดีของหมอชะลอนางก็ขาดสติพอได้ปล่อยไปตามอารมณ์และในที่สุดก็เป็นลมสิ้นสติลงไปอีกเพราะเสียใจมากแน่นิ่งไปท่ามกลางหมู่ยาิแต่ไม่มีใครสามารถจะช่วยอะไรได้อีกเพราะนางทองใบสิ้นใจลงเพราะหัวใจวาย เมื่อวันที่8ตุลาคมพุทธศักราช2504ต้องทิ้งให้ลูกหลานพะจนชีวิตอยู่ในโลกต่อไปหลังจากนั้นไม่นานก็ได้ข่าวว่าทานเจ้าหน้าที่ตำรวจมีได้นิ่งนอนใจท่านผู้กำกับพันตำรวจเอกยงยุทธเกสรมาลาได้นำกำลังตำรวจหลายหน่วยติดตามจับกุมพวกโจรผู้ร้าย ผู้ทำการอุกอาจเที่ยวปล้นทำลายชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนผลกรรมตามสนองตำรวจได้ล้อมไว้เสือไม่ยอมมอบตัวและได้ยิงต่อสู้เจ้าหน้าที่ในที่สุดเสือสวัสด์อุดมและเสือปีปียพันธ์ซึ่งเป็นหัวหน้าโจรและรองหัวหน้าโจร เป็นผู้เข้าปล้นและฆ่าพี่ชายของหมอชะลอต่อมาก็ยิงหมอชะลอได้อย่างเลือดเย็นถูกกระสุนของปืนตำรวจตายตามกรรมที่ได้ก่อเอาไว้ส่วนสมุนโจรก็ยอมมอบตัวถูกจับรวม38คนเมื่อเจ้าหน้าที่ไต่สวนแล้วก็ลงโทษต่อไปนี่อัตมาก็คิดว่า เป็นตัวอย่างของผู้สร้างบาปอย่างอนันตกรรมที่ทำไว้ในอดีตชาติซึ่งได้ตามมาสนองในชาตินี้หรือจะเรียกว่ากรรมเก่าชาติก่อนมาสนองในชาตินี้ก็ไม่ผิดขอให้ญาติโยมทั้งหลายจงพิจารณาดูว่าทุกคนเกิดมาใช้นี่กรรมไม่ว่าจะเป็นกรรมดำกรรมชั่วย่อมตามสนองเราอยู่เสมอ ไม่มีใครหนีพ้นกรรมไปได้ขอให้ญาติโยมทั้งหลายใช้สติปัญญาพิจารณาดูดูเป็นตัวอย่างในเรื่องนี้